ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับการตั้งค่านะครับให้ Pad นะครับเป็นตัวเลือกเสียงนะฮะ เพื่อในการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับผม ไปดูวิธีการทำเลยครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ กดไปที่โหมด Perform ครับตรงนี้ครับ กดไปเลยครับหนึ่งครั้ง ครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือก พื้นที่นะครับที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่ได้แต่งเสียงไม่ได้ทำอะไรเลยครับนี่เลื่อน cursor ไปนะครับ ไปเลยไปตรงการ์ดนะฮะ ไปเลยครับ พื้นที่ว่างนะครับ ที่เราไม่ได้ทำอะไรนะ ประมาณนี้นะครับ นี่พื้นที่ว่างไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ไปกด คำว่า mix ครับ ไปเลยครับ จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อน cursor นะครับ ขึ้นไปนะครับ ไป เห็นไหม หมายเลขหนึ่งนะครับ เห็นไหม คือช่องนี้นะครับ ตัวนี้หมายเลขหนึ่งนะครับ ครับ พอได้แล้วกด F1 ครับ เลือกเสียงครับ เลือกเสียงที่เราต้องการนะครับ เสียงไหนก็ได้นะครับ อาจารย์ต้องการเสียงไหนก็เลือก ครับ สมมุติว่าผมเอาเสียง เอา D50 ก็ได้ฮะลองดู นะครับ กดไป กด F8 นะครับ เมื่อกี้ พอได้เสียงแล้วนะครับ ไปต่อเสียงที่ 2 กันเลยครับ นี่ กดตัวนี้นะครับ เลื่อนเป็นเสียงที่ 2 หรือหมุนตัวนี้ก็ได้ครับ หมุนก็ได้ เหมือนกันครับเป็นเสียงที่ 2ทำเหมือนเดิมครับ F1 เลือกเสียงครับ ต้องการเสียงไหนก็ลงไปนะครับ สมมติว่าผมเอาเสียง ที่ 1 ดูครับเสียงนี้นะครับ เหมือนกันครับเหมือนเดิมเสียงที่ 3 มันก็เหมือนกันครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16นะครับเหมือนกันครับ ถ้าเหมือนกันหมดนะครับนี่สมมติเสียงที่ 3 ผม เลือกเสียงอะไรก็ได้นะครับทดสอบดูนะฮะนี่ ผมจะทำคร่าวๆให้ดูประมาณ 3 เสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไปดูที่เอฟเฟกครับนี่กดเอฟเฟกหนึ่งครั้ง เอฟเฟกหนึ่งครั้งครับ ให้มาเปิดตัวนี้ครับเลื่อน cursor มาเปิดเมื่อกี้เลื่อน cursor เปิด เป็นตัวที่ 1ครับผมเอาเป็นตัวที่ 1 แล้วแต่อาจารย์นะครับ มันมีหลายเอฟเฟกนะครับ ถ้าตัวที่ 1 มันจะปรับ low mid high ได้นะครับนี่ เห็นไหม อาจารย์อยากได้เสียงอะไรหนาๆอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ปรับนะครับการต้องการแบบไหนนะฮะ ประมาณนี้ครับ ไปเลย ครับ จากนั้นครับมาหมุนเปิดเอฟเฟกต์ครับ เปิด reverb มาเลยครับ กด cursor เลื่อนลงมาเลยครับ ให้เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เอาเท่าไหร่นะฮะ ผมประมาณ 80 นะครับ แล้วแต่อาจารย์ชอบนะครับ ส่วนผมตัวผมว่า 80 เลื่อนมาครับ มีอยู่ 5 ตัวครับ reverb แล้วแต่ชอบเลยครับ มองหมุนแล้วกดดูครับ ผมเอาตัวที่ 1 นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ตัวนี้ก็เปิดได้นะครับ เปิดประมาณ 30 ก็ได้นะครับ ตัวที่1เนี่ยประมาณนี้ครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ลองกดดูครับ ตอน กดตอนนี้ยังไม่ออกครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเปิดอีกครับ กดมาที่ครับ mix 1ครั้งครับ แล้วก็ไปกดที่ F2 ครับ F2 ได้ละ F2 นะฮะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้มากดตัวที่1ครับ เป็น mix เห็นไหมหมุนเลื่อนลงมาหมุนเลื่อนเป็น นี่ครับ ช่องเป็น mix 1ครับ ประมาณนี้ คือ ทั้งหมดจะใช้ mix ตัวเดียวกันนะครับ เป็น reverb ตัวเดียวกัน นะครับ มาเปิดครับ เปิดเอฟเฟกต์เปิด reverb ก่อนนี่ เสียงไหนยังไม่เปิดก็ต้องเปิด ไม่งั้นมันไม่มาครับ เปิดไว้ สมมติว่าเปิดแค่นี้ไว้ ทดสอบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ลองเปิดแล้วก็กดดูครับ ชอบเท่าไหร่กดเอากดเอาครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่ นะครับ ประมาณนี้ครับ กด mix 1ครั้งครับ แล้วก็ save ครับ ถ้าได้แล้ว save สมใจแล้ว save ครับ save ไปเลยครับ ตั้งชื่อ อะไรก็ได้ แล้วแต่ตั้งชื่ออะไรก็ได้ สมมติว่าตัวเดียว แล้วแต่นะครับ กดเลยครับ อยากเอาลงตรงไหนครับ วางตรงไหน กด ประมาณนี้ครับ แล้วก็การเลือกใช้ครับ กดที่ mix 1ครั้ง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง ให้จำรหัสเสียงของเรานะครับ ที่เรา save ไว้ นี่ เรา save ไว้ไหน แล้วก็จำตัวนี้ ให้หมุนมาตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่ mix 1ครั้ง ครับ หลังจากนั้นกด enter ขึ้นมานะครับ แน่ มันจะขึ้นมาเสียง ที่เท่าไหร่ นี่ เรา save ไว้เสียง1เสียงอะไร เสียง2เสียงอะไร เสียง3เสียงอะไร ก็ประมาณนี้ครับ เล่นตามสบาย และที่สำคัญนะครับ กดเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ตัดนะครับ เสียงก็จะไปเรื่อยครับ ไม่ตัด นะครับ ใช้งานง่ายครับ สะดวกครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม